อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีสำบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้เฮ็ดเวียกอีกแล้วเด้อมื้อนี้ มื้อนี้สิพาหมู่เจ้าเอาดินไปเพิ่มใส่ต้นบัวหิมะ เพิ่มดินเนาะ สิว่าเพิ่มดินก็ว่าเนาะ อันนี้ก็อิหยังนี่พี่น้องผสมกันนี่ล่ะกับขี้งัว ปุ๋ยคอกคือเก่าล่ะจ้ะ ผสมขี้วัวนะจ๊ะ เนี่ยพี่น้องต้นก็ใหญ่ประมาณนี้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวก็สิเพิ่มเข้าไป เขาเจ้าบอกว่าให้เพิ่มดินเข้าไปเรื่อยๆ เพิ่มดินเข้าไป คันเพิ่นอายุได้เดือน เดือนกว่าๆ อุ้ย อุ้ย ซูนขากล้อง <laughs> งามอยู่พี่น้อง แต่ว่าต้นตายก็ตายจ้ะ มันเน่า น้ำฝนตกหึมมันหลาย มันเน่าพี่น้อง อันที่เหลือก็บ่กี่ต้นดอกจ้ะ เหลือก็ได้ นอกนั้นเพิ่น ของเพิ่นเป็นต้นไม้ที่บ่มักน้ำเนาะ ถ้าเปียกหลาย ซุ่มหลายเพิ่นก็เน่าจั่งซี้แหมจ้ะ ก็สิเพิ่ม โอ้ย เสียงนกกาเว้าคือฮ้องม่วนแท้น้อเนาะ บัดนี้เนาะ มีอยู่สองสามตัวนี่ล่ะนกกาเว้า บินไปบินมา อยู่นำแถวนี่ล่ะ บางมื้อเพิ่นก็ฮ้องยามมื้อเช้า บางมื้อเพิ่นก็ฮ้องตั้งแต่ดึกๆ พู้นพี่น้อง ฮ้องตั้งแต่ตี 4 ตี 4 ตี 5 เพิ่นสิฮ้องบางมื้อนะ มีมื้อนี้ล่ะ หางเทื่อเพิ่นก็บ่าย มื้อนี้เพิ่นก็นี่ล่ะ ฮ้องยามนี่ล่ะ แล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่อารมณ์ของนาง <laughs> ก็สิเพิ่มไปนี่ล่ะเรื่อยๆ พี่น้อง เพิ่มขึ้นมากะว่าประมาณจัก 2 นิ้ว 2 นิ้ว แต่ว่าก็บ่ได้วัดดอกจ้ะ กะเอา จวดจาดบุ่มโลด <laughs> คิดหยังหลาย <laughs> คิดหลายปวดหัวพี่น้อง <laughs> หลายๆ ต้น ข้อยสั่งมา 40 ต้น 40 หน่อพี่น้อง เหลืออยู่ประมาณจักหน่อเนาะ ประมาณถึง 20 บ่ ประมาณนี้ล่ะ บ่ได้นับ เดี๋ยวจั่งสินับเบิ่ง เอาดินใส่แล้วแล้วก็ได้จั่งสินับเบิ่ง <laughs> งามอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาสังเกตเบิ่งจั่งหนึ่งคือจั่งต้นลำเพิ่นลำห่างนี่ ต้นเพิ่นน่ะ เนาะ หมู่เจ้าว่าบ่ <laughs> ในความคิดข้อยนะ อย่าซ่าข้อยเด้อพี่น้อง อันจั่งใดจั่งหนึ่งก็อย่าสิซ่าข้อยเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยก็เป็นคนจั่งซี้ล่ะ ผีบ้าผีบอ ข้อยเป็นคนเกินร้อยพี่น้อง ส่วนมากสิมักหยอกหั้นนะ คลิปข้อยก็บ่มีสาระแหน่นี่ล่ะ มีสาระแหน่เป็นบางเรื่องบางราว สาระโดนบ่ได้ข้อยนั่น <laughs> คันสาระแหน่มันน่ะแตกโลด สาระก็ได้ มันนั่งไปบ่ไร้สาระพุ้นละหลาย <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง แล้วแล้วสิไปหนีจากก็ได้ บัดทีนี้ถ่ายให้เบิ่งว่า เนี่ย ต้นที่เพิ่นบ่เกิดน่ะ ที่เพิ่นเน่าน้ำน่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยแยกออกมาไว้ เวลาเพาะเบี้ยบักพริกไว้ คันห่าเบี้ยบักพริกเกิด บักพริกอันก็สิเอาบักพริกมาปลูกแทนพี่น้อง จ้ะ หลายต้นเติบอยู่จ้ะพี่น้อง ที่เหลือนี่ก็ โอ้ย คันหัว <laughs> เว้าแหน่ มันไร้สาระมาแทรกโลดตัวนี้ ที่เหลือนี่ประมาณ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 ไอ้สองกระถางนี่จักสิหมู่ จักสิจ่าพี่น้อง ถ้าเกิดเป็นหน่อก็คือเกิด ถ้าบ่เกิดก็คือบ่เกิดหั้นนะ สองต้นนี่ สรุปแล้วที่เหลือเอาอยู่นี่ประมาณ 22 ต้นพี่น้อง 22 ต้น อันนี้คือพวกที่เพิ่นบ่เหลือชีวิตอยู่แล้ว พุ้นเบิ่งมัน มันเอาหัวอีหลินมาเสียบไว้เกิดเป็นต้นอีหลี เนี่ยพี่น้อง อันนี้ที่เพิ่นเสียชีวิตแล้ว เพิ่นบ่เหลือรอดอยู่นำข่อย เพิ่นเน่าน้ำ ฝนตก บางช่วงที่พายุเข้าแล้วอากาศร้อนพี่น้อง อากาศร้อนแล้วฝนมาตกบัดนี้ เพิ่นก็เลยเน่า ไปละเด้อ แล้วแล้ว เอาดินมาถมมาเพิ่ม อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีเฮ ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดโควิด-19 รวยเฮงปัง บาย